ค่ะหัวข้อนี้นะคะที่พี่ติวก็คือ <coughs> เป็นการติวการทดสอบ การตั้ง hypothesis test H ศูนย์ H หนึ่งเนาะของอันหนึ่งประชากรนะคะ ก็ที่พี่เคยสอนไปก็คือมันจะโจทย์มาจะถามว่า เออค่าเฉลี่ยของเราอ่ะเออลืมพูดเลยว่าสอนอะไรบ้าง มีเรื่องค่าเฉลี่ยกับเรื่องค่าสัดส่วนเนาะค่าเฉลี่ยหนึ่งประชากรแทนสัญลักษณ์มิวค่าสัดส่วนแทนสัญลักษณ์พายโอเค หรืออาจจะเป็น P ก็ได้นะคะ แล้วแต่ ทีนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าทดทดสอบสมมติฐานเนี่ยมันก็ตั้งให้ศูนย์ H หนึ่ง H ศูนย์ก็คือเป็นไปตามที่เราคิดไว้ที่โจทย์ตั้งไว้กับ H หนึ่งก็คือไม่เป็นไปตามที่โจทย์ตั้งไว้ ก็ค่าอาจจะเป็นตัวเลขอะไรก็ได้ หรือเป็นศูนย์ก็ได้แล้วแต่ ลองอ่านโจทย์ <coughs> วิเคราะห์โจทย์ แล้วก็ <coughs> กำหนดค่านัยสำคัญ แล้วก็คำนวณค่าสถิติทดสอบนะคะ ซึ่งเหมือนเดิมเลย มีสามเคส เคสที่หนึ่งทราบค่ามิว เคสที่เอ้ยเคสที่หนึ่งทราบค่าความแปรปรวน เคสที่สองไม่ทราบ แต่ว่า n มากกว่าสามสิบ ใช้ค่า z เหมือนกันเลยเห็นปะ เปลี่ยนต่างกันแค่ถ้าทราบก็ใช้ที่เขาให้มา กับถ้าเขาไม่ทราบ เขาก็จะให้ค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานหรือค่าความแปรปรวนของตัวอย่างมา อะไรประมาณนี้ แล้วก็สูตรที่สาม กรณีที่ถ้าเราไม่ทราบค่า ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานหรือว่าค่าความแปรปรวนเลย แต่เรารู้ว่า n มันน้อยกว่าสามสิบ ขนาดมันเล็ก เราก็ต้องเปลี่ยนมาใช้ตาราง T แทนนะคะ อืม แล้วเราก็ใช้ค่า S นะคะ การตั้งบริเวณวิกฤตก็เหมือนเดิมว่าถ้าให้ดูที่ เอช หนึ่ง ว่าถ้าชี้ไปทางซ้าย บริเวณวิกฤตเราจะอยู่ทางด้านซ้าย ถ้าชี้ไปทางขวา บริเวณวิกฤตเราจะอยู่ทางด้านขวา แต่ถ้าเป็นเครื่องหมายไม่เท่ากับ บริเวณวิกฤตเราจะอยู่ทั้งสองด้านแบบนี้ แต่ว่าต้องเอาอัลฟามาส่วนสองนะ ลบก่อน ลบ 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 ตรงนี้ <coughs> เนี่ย ปกติอะถ้าเป็นเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่า เราใช้อัลฟามาได้เลย แต่ถ้าพอมันเป็นเครื่องหมายไม่เท่ากับปุ๊บอะเราจะเอาอัลฟามาส่วนสองแล้วดูพื้นที่ที่อยู่บริเวณตรงนี้ เช่นถ้าเกิดอัลฟาเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถ้าเป็นกรณีที่หนึ่ง พื้นที่ตรงนี้จะมีเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า แล้วก็เปิดตารางว่า z ตรงเนี้ยมีค่าเท่าไหร่เนาะ กับกรณีที่สองก็คืออยู่ทางด้านขวา ก็คือตรงนี้คือ z ศูนย์จุดศูนย์สอง อ่า พื้นที่คือ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า หนูก็หาตรงนี้ว่าเท่าไหร่ แล้วก็เปิดค่า z ว่าเท่ากับเท่าไหร่ แต่กรณีที่สาม ถ้ามันเป็นสองหางแบบนี้ ก็คือเครื่องหมายไม่เท่ากับเนี่ย เราต้องเอามันมาอัลฟาส่วนสองก่อน เอ้ย ตรงนี้ผิด ขอโทษที ตรงนี้ต้องเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า เออ เบอร์ ใช้ได้เลยค่ะ แต่ตรงเนี้ย ต้องเป็น ศูนย์จุดศูนย์สองห้า เนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ก็เปิดฝั่งใดฝั่งหนึ่งนั่นแหละ ดูพื้นที่ตรงนี้ เปิดออกมาได้ z เท่าไหร่ ตรงฝั่งขวาก็ปิดเป็นค่าบวก ค่า z อะนะคะ เป็นบวก แล้วฝั่งซ้ายค่า z เราก็เป็นค่าลบ แล้วก็แค่ดูว่าค่า z เราอะมันน้อยกว่าจุดนี้ไหม หรือมันมากกว่าจุดตรงนี้ไหม แค่นั้นแหละ แล้วก็สรุปผลทดสอบสมมติฐานได้ แล้วก็เรื่องที่สองนะคะ ก็คือการทดสอบค่าสัดส่วน ก็ตั้งเหมือนกัน แต่ว่าสัญลักษณ์เนี่ย เออ มันจะต้องเป็นตัวพารามิเตอร์นะ เห็นปะ พออันซ้ายเนี่ย เราทดสอบค่าเฉลี่ยเราก็ใช้ค่ามิว แต่พอฝั่งขวาเราทดสอบค่าสัดส่วนเราก็ตั้งด้วยค่าพารามิเตอร์ที่เป็นค่าพาย ซึ่งอาจจะมากกว่า C แทนด้วยตัวเลขที่พี่เคยสอนหนูไปอะว่าเป็นอะไรก็ได้ที่โจทย์กำหนดมามากกว่าสามแล้วก็สามหรือมากกว่าห้าอะไรเงี้ย ก็เอาตัวเลขมาใส่ C อะนะคะ สูตรมันก็ก็คือ Z เท่ากับ P ลบค่าจริงก็คือค่า C ตรงเนี้ยเท่าไหร่ไม่รู้เอามาแทนในนี้ในเนี้ยเนี่ยคือค่า C ตรงนี้เหมือนกันเนี่ยค่ามิวเนี่ยเกิดจากค่าตรงเนี้ยไม่รู้เท่าไหร่เป็นศูนย์หรือมากกว่าศูนย์ไม่รู้แทนเข้ามาในนี้นะคะ ตรงนี้เหมือนกันตรงนี้ด้วย เกิดจากค่าตัวเลขด้านหลังตรงนี้นะคะเนี่ยไม่รู้อะไรที่โจทย์กำหนดให้ แล้วก็การข้อขอบเขตวิกฤตก็จะเหมือนกับข้อเมื่อกี้เนาะดูที่เครื่องหมายของ เอช หนึ่ง อ่ะเดี๋ยวพี่ให้ไปดูใบสูตรนิดนึงใบสูตรเนี่ย สูตรมันจะอยู่ที่ข้อที่เจ็ดกับข้อที่แปด ข้อที่เจ็ดจะเป็นการทดสอบค่าเฉลี่ย ส่วนข้อที่แปดเนี่ยจะเป็นการทดสอบค่าสัดส่วนเนาะ โดยที่สูตรข้อที่เจ็ดเนี่ย กรณีที่มันเราทราบค่า เราทราบค่าความแปรปรวนเราก็ใช้สูตรนี้ นี่ค่า Z แล้วก็ค่าความแปรปรวนมาแทน แต่เราไม่ทราบค่าเราก็ต้องเอาค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน เออ อันนี้ก็ค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของประชากร ค่า S เป็นค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของตัวอย่างนะคะ แล้วก็ถ้าอันนี้กรณีที่ n มากกว่าสามสิบ เราใช้ค่า Z แต่ถ้า n น้อยกว่าสามสิบ เราก็ใช้ค่า t แค่นี้เองค่ะ อ่า แล้วก็ข้อที่แปดนะคะ เราก็มาหาทดสอบค่าสัดส่วน ค่าสัดส่วนเราก็ใช้สูตรที่ตรงนี้นะคะ อันนี้เขามันเหมือนกันไหมอ๋อ มันเหมือนกัน อ๋อ เออ มันเหมือนกันนั่นแหละ เออ เลือกใช้สักอันหนึ่ง ของหนูก็จะต้องเป็นสูตรนี้ คือมันแค่สัญลักษณ์ต่างกันเห็นปะ ที่พี่เคยบอกว่าค่าสัดส่วนอะแต่ก่อนพี่จะบอกว่า เอ้ย มันคือค่า p นี่ แล้วเราก็คุยกันว่า อ๋อ ถ้าบางอันเนี่ย บาง บางมหาลัยหรือบางที่เนี่ย เขาก็จะใช้เป็นสัญลักษณ์แทนด้วยค่าพาย ของหนูก็จะเป็นสูตรนี้นะคะ เออ ค่าพาย โอเค ค่ะ ประมาณนี้ ลองทำโจทย์ดูนะคะ ง่ายๆ บทง่ายๆ สวัสดีค่ะ